สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นหลากหลายเลยจ้ะพี่จ๋า เป็นพระเหรียญบ้าง พระเลี่ยมกรอบบ้างนะพี่นะ อ่า ห่างหายกันไป สามสี่ วันนะพี่เนาะ ลูกสาวป่วยอีกแล้วค่ะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสักทีนะพี่นะ อ่ะ ช่องทางการติดต่อจากพี่จ๋าโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ แอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะ อ่า น้องอายพระบ้าน อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะพี่ ขออนุญาตเปิดในราคา องค์ละมี ห้าร้อย บาทนะคะ กับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะพี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยจ้ะ ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เก้า ขออนุญาตเปิดในราคาองค์ละ ห้าร้อย บาทนะพี่นะ ขออนุญาตเก็บค่าส่งด้วยนะคะ ขออนุญาตบวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เก้านะคะ มาเรามาดูกันเลยนะคะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะ รายการที่หนึ่ง อ่า ขออภัยค่ะ ลิ้นรวนไปหน่อย รายการที่หนึ่ง อ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนนะคะพี่ เห็นเขาบอกว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ นางพญาเนื้อชิน หนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋า ห้าร้อย บาท บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สององค์ขึ้นไปส่งฟรีจ้ะพี่จ๋า สององค์ขึ้นไปส่งฟรีนะ รายการที่หนึ่ง สอง อ่า รายการที่หนึ่ง ห้าร้อย บาทจ้ะพี่ กำลังจะบอกว่าสององค์ สององค์บวกค่าส่งไม่ใช่นะพี่นะ สององค์ส่งฟรี สององค์ส่งฟรี หนึ่งองค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สอง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หูยานลพบุรี หูยานลพบุรีเนื้อชินจ้ะพี่จ๋า รายการที่สองนะคะ หูยานลพบุรีรายการที่สอง หนึ่งองค์ห้าร้อยบาท บวกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ รับสององค์ขึ้นไปส่งฟรีนะพี่นะ หูยานลพบุรีรายการที่สองจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่สาม อ้ายขออภัยค่ะ รายการที่สามพระกิ่งค่ะพี่ พระกิ่งรายการที่สามค่ะ ฐานจะประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สามจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่ รายการที่สี่ ชินราชใบเสมาจ้ะพี่จ๋า ชินราชใบเสมานะคะ รายการที่สี่ ต่อไปค่ะรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้านะคะ อืมหนูไม่ทราบค่ะพี่ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่เป็นเนื้อชินนะคะพี่เป็นเนื้อชิน รายการที่ห้าจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่หกค่ะพี่ รายการที่หก พระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนรายการที่หกจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ พระกิ่งจ้ะพี่จ๋า ไม่ได้มาอัดคลิปหลายวันเลยนะคะ สามถึงสี่ วันเลย อืม ลูกสาวก็ไม่ได้ ไม่ได้ถึงขั้นแบบป่วยตัวร้อนขนาดนั้นนะคะพี่ แบบตัวรุมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เฝ้าสังเกตอาการ โรคภัยไข้เจ็บเยอะจ้ะพี่จ๋า ช่วงนี้ฝนตกนะ ต่อไปค่ะ รายการที่แปดจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากจ้ะพี่จ๋า รายการที่แปดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม รายการที่แปดจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะพี่ ปีหนึ่งเจ็ดจ้ะพี่จ๋า รายการที่เก้านะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เก้า รายการละห้าร้อยบาทนะคะพี่ อ่า ขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ รับสององค์ขึ้นไปจะส่งฟรีนะคะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบ รายการที่สิบ ขออนุญาตเปิดในราคาองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า แต่ละรอบหนูเหมามาราคาไม่เท่ากันนะพี่นะ ราคาได้มาถูกหนูก็จะแบ่งให้พี่ๆถูกๆเลย ชุดไหนได้มาราคาแพงหนูก็จะขออนุญาตบวกนิดหน่อยนะคะพี่นะ ไม่ว่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ ราย รายที่สิบจ้ะพี่หลวงปู่ไข่นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะพี่ รายการที่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังเลยนะคะพี่ ด้านหลังจะประมาณนี้เลย เหรียญค่อนข้างผ่านการใช้งานนะพี่นะ เพราะว่าไม่ได้เลี่ยมกันน้ำนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะพี่จ๋า เนื้อหาตามรูปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่โตค่ะพี่ พระครูวิริยกิตินะคะ หลวงปู่โต ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สิบสามจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ รายการที่สิบสามนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ไม่ว่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ ภาพถ่ายค่ะพี่ เป็นภาพถ่าย หลวงปู่โต๊ะ เอ๊ะ ทำไม หลวงปู่โต๊ะหรือหลวงพ่อกวย ไม่แน่ใจค่ะพี่ขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะพี่ รายการที่สิบห้านะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่หนูยังไม่ทราบ หนูไม่ได้ถามเจ้าของเขามาว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะ วัดประดู่ฉิมพลีจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่โต๊ะ จัมโบ้นะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหก ภาพถ่ายแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่ แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ รายการที่สิบหก ด้านหลังจะเป็น อะไรเอ่ย ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่ ขออภัยด้วยนะคะ มาพร้อมเล่มกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะพี่นะ แต่ว่าค่อนข้างเก่านะคะ ตามกาลเวลานะพี่เนาะ รายการที่สิบหกจ้ะพี่จ๋า ภาพถ่ายแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ด เลี่ยมพลาสติก อ่า หลวงพ่ออีค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ เลี่ยมพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังเลยนะคะพี่ มีห่วงคล้องคอเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ปีศูนย์สี่นะคะ ปีลึกหน่อยนะคะพี่นะ ปีศูนย์สี่เลย ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด ใช่ไหม รายการที่สิบแปดจ้ะพี่จ๋า หนุมาน หนุมานไม่ทราบที่ไม่ทราบเนื้อไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ หนุมานไม่ทราบที่ไม่ทราบเนื้อไม่ทราบ หลวงพ่อนะคะพี่ รายการที่สิบแปด ขอ อนุญาตเปิด สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ทราบที่เลยจริงๆนะคะพี่ ค่อนข้างเก่าเลยอ่ะ เก่าก็เก่าเลยจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเก้า เหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่สิบเก้า ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังค่ะพี่ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะ วัด อ่า อยู่จังหวัดอยุธยาจ้ะพี่ อยุธยานะคะ ด้านหลังจะประมาณนี้เลย รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกันรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่จ๋า เป็นพระเนื้อดิน พระเนื้อดิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนูจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ขออภัยด้วยค่ะ จำชื่อไม่ได้จ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย ด้านหลังจะปิดเลยนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง พระซุ้มกอจ้ะพี่ พระคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระซุ้มกอจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังจะเห็นนิดหน่อยนะคะพี่ ประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีอีกหนึ่งองค์ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะพี่จ๋าอีกหนึ่งองค์นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณ เปิดหน้าเปิดหลังเลยนะพี่นะ ปีลึกนะคะพี่ปีสองสี่เจ็ดหนึ่งเชียว ลึกเลย ลึกไกลเลยนะคะ อ่า รายการที่ยี่สิบสามจ้ะพี่จ๋า หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่ ปิดตา พระปิดตาน่าจะของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลย ของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่ ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าด้านหลังเป็น อ่า แผ่น น่าจะเป็นแผ่นนะพี่เนาะ เงินทองนาคนะพี่ จะประมาณนี้เลย เลี่ยมกรอบทับเลี่ยมกรอบอีกทีหนึ่งนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบห้าภาพถ่ายหลวงพ่อกวย อ่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก หนุมานจ้ะพี่จ๋า หนุมาน รายการที่ยี่สิบหกนะคะ อ่ะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่เก้า ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า บวกค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะ รับสององค์ขึ้นไปส่งฟรีจ้ะพี่ รายการที่สิบ จนถึงรายการที่ยี่สิบหก สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะพี่ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ แอดไลน์ได้ที่ วาย โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ วาย โอ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะพี่นะ ลูกค้าเก่าส่งสติกเกอร์ไลน์มาได้เลย ทักถามมาได้เลยนะคะพี่ อ่ะ ราคาหนูบอกไปแล้วเนาะพี่เนาะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะพี่จ๋า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า